ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพ NITIRUT ONLINE ทีมงานโจวาซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับครับก็ตอนนี้ผมก็มา อ่าเจอยายน้อยนะครับก็ อ่าข้างในนี้นะครับตรงบ้านยายน้อยเนี่ยก็แกก็มีต้นตะเคียนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้ที่ผู้คนอ่านับถือนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสอบถามยายน้อยดูนะครับว่า อ่า ต้นตะเคียนเนี่ย อ่าเป็นมายังไงนะครับรับประวัติเป็นมาไงเดี๋ยวผมจะลองไปสัมภาษณ์ยายน้อยดูนะครับ ผมก็อยู่กับยายน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามยายน้อยดูครับยายน้อยครับ รบกวนนิดนึงครับยายน้อยครับประวัติความเป็นมาของต้นตะเคียน อ่าแม่ตะเคียน นี่เป็นมาไงครับยาย
คือเขามานะเป็นรูปเรือนะ
ครับ
เขามาเป็นรูปเรือครึ่งท่อน
อ๋อครึ่งท่อน
มาท่อนหัว
ครับผม
อ่าแล้วทีนี้เขาตั้งมาเขาตั้งมาอย่างนี้เหมือนคนยืนในน้ำอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็
ช่วงนั้นเป็นเวลากี่โมงครับยายน้อย
เขามา ก็ประมาณสี่โมงเช้าอ่ะน้ำกำลังขึ้น
อ๋อน้ำกำลังขึ้น
อ่าน้ำในคลองกำลังขึ้นแล้วน้ำในคลองนี้มันจะขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
น้ำทะเลเสร็จแล้วลูกชายเขามาเรียกแม่แม่เขามาจอดเรือเขามาจากวังเขาอยู่คลองเล็กแม่แม่ไม้อะไรไม่รู้มาติดที่หัวสะพานเราน่ะเขาดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออก
ครับ อ๋อครับ อืมครับ
บอกว่าอ้าวแล้วทำไมล่ะมันเป็นยังไงตอนนั้นฉันตัดเสื้ออยู่บนบ้าน
ครับ
เป็นก่อนนี้ตายังดีเย็บผ้าอยู่
ครับ
ก็ลงไปดูก็อ้าวเห็นแล้วก็ขนลุก บอกอ้าวแม่ตะเคียนนี่นา
ครับ
เอามายังไงเนี่ยมามาอยู่ด้วยกันนะขึ้นมาขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วก็เอาเชือกให้ลูกชายเขา
อ๋อครับ
เอาลูกเชือกเอาเชือกให้ลูกชายเขาแล้วก็เขาไปผูกผูกแล้วเนี่ยเนี่ยซ้อน้ำตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่มีซ้อเนี่ย
ครับ อ๋อครับครับยาย
ไอ้ลูกชายก็จูงเข้ามา
ครับ
จูงเข้ามาในตอนนั้นน่ะสมัยนั้นเขาเรือแข่งเขาเยอะใช่ไหม
ครับผม
เวลาเขาก็เอามาจอดฝากไว้ที่นี่หน้าแข่งเรือ
อ๋อครับ
เสร็จแล้ว เขาเกะกะเรือเขามาฝากไม่ได้แม่ตะเคียนก็ไม่ให้เข้า
ครับ อ๋อครับ
อ่าเขาก็มาเรียกอาอาไอ้เจ้าหลานนะเขาว่าอาอา แม่ตะเคียนเรือเนี่ยอาจะไปไหนก็ไม่เอาไปเกะกะจะจอดเรือจอดไม่ได้เขาว่างี้
ครับ
บอกเอ้าแล้วมึงมันไม่ดึงขึ้นไปล่ะคนตั้งเบอร์บานว่าดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ขึ้น
ครับ
บอกฉันก็ลงมาบอกเอ้าแม่ตะเคียนขึ้นไปเลยอย่าขัดขืนเขาข้นไปเลย
คึรับ
ไปไปอยู่กับลูกกับหลานเขาก็ขึ้นลากคนเดียวไปจูดเลย
ครับ อ๋อครับยาย
เออแล้วทีนี้ก็ไปวางมันก็ดินนี่ฉันก็ขาไม่ดีก็เดินไม่ไหวฉันก็บอกกับเขาว่าแม่
ครับยาย
ขอให้ลูกรักษาขาให้หายนะ
ครับ
ให้เดินได้แล้วจะจะเอาขึ้นศาลให้
ครับ
นี่ศาลน่ะเราก็ไม่มีสตังค์นะก็ไม่ได้ไปจ้างช่างหรืออะไรมาต่อก็แฟนต่อเอง
ครับ
อ่าทำเป็นศาลขึ้นมาที่เห็นทุกวันนี้แหละ
โอ้ครับ
อ่าเนี่ยก็สามสิบกว่าปีแล้วก็ชราไปเยอะแล้วนะ
สามสามสิบกว่าปีนะยายนะ
อืมท่านี้เราก็ไม่ได้บำรุงแล้วตอนนั้นเจ็บ นอนติดเตียงมาสามปีตั้งแต่หกสิบเอ็ด
ครับ
มาถึงหกสิบสี่กินไม่ได้นอนไม่ได้เดินไม่ได้แฟนเขาไปบอกว่าแม่จะปล่อยให้เป็นอยู่เงี้ยเลยล่างน่ะไม่ช่วยกันรักษาแล้วไม่ไม่กินไม่พูดเงี้ย
ครับ
แล้วจะอยู่ไงไม่ช่วยเหลือเลยเลยว่าเอาให้กินได้เดินได้เดี๋ยวจะซื้อชุดเขียวให้ชุดหนึ่ง
ครับ อ๋อครับยาย
อ่าแฟนนะนะตาเขาน่ะ
ครับผม
เพราะ สามวันสี่วันเนี่ยมือกระดิกได้ลุกขึ้นเดิน
อ๋อครับ
ลุกขึ้นนั่งแล้วก็เดินได้คือชุดเขียวอ่ะนะเขาให้กัน
อ๋อครับ
แล้วแล้วมาตอนปีใหม่เนี่ยฉันให้หลานไปซื้อสีน้ำเงินมาให้อีกชุดหนึ่งเนี่ย ว่า
อ๋อครับยาย
ตาเขาคอเขาเหลียวไม่ได้
อ๋อครับ
เขาบอกว่าช่วยเขาหน่อยเออให้คอเขาหายให้คอเขาหายให้เขาเหลียวได้เขาจะเขาจะซื้อชุดให้แล้วเขาก็ให้คนไปซื้อมาให้เนี่ยคอเขาหาย
ครับ อ๋อ
เออเนี่ยเขา
แล้วแล้วส่วนใหญ่มีคนมาเคยมามาขอมาขอโชคลาภบ้างไหมยาย
ฉัน ฉันไม่เคยไม่ไม่อะฉันไม่เคยขอหวยไม่เคยอะไรเลยนะขอการเจ็บไข้ให้ช่วยแค่นั้นแหละ
ครับ
เรื่องหวยนี่ฉันไม่ฉันไม่ชอบเล่นฉันก็
อ๋อ แล้วแล้วแล้วส่วนอื่นส่วนใหญ่นี่มีคนเคยมาขอขอบ้างไหมยาย
มันไม่มีอะไม่มีไม่มีใครมาขอฉันก็เลยไม่บอกว่าแม่มาอยู่ด้วยกันให้ถูกหวยเยอะๆหรืออะไรเราก็ไม่พูดใช่ไหมเพราะว่าคือเราไม่ชอบตรงนี้
<laughs> ครับ แต่แต่เคยมีคนมาขอพรขออะไรอย่างงี้ไหมยายนะ
มีคนน่ะเอาของมาถวายอยู่เรื่อยเนี่ยเดี๋ยวน้ำมั่ง
อ๋อขอพรขออะไรอย่างงี้นะยายเนาะ
อ่านั่นแหละมาทีคนเขาวิ่งรถผ่านมาเขาจะรอรถมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็ยกมือไหว้
ครับ
เขาก็ผ่านไปผ่านมาเขาจะไหว้อยู่
ครับ
มีคนไหว้
อ๋อก็บางคนนี้ถ้าอยากไอ้นี่อยากค้าขายอะไรก็มาขอพรก็ก็มีใช่ไหมยาย
ไอ้ ก็แล้วแต่แล้วแต่เขาจะมาขอกันฉันไม่ได้ใส่ใจเขาหรอก
อ๋อ ครับ
ใครจะมาไหว้มากราบไงฉันไม่ได้ว่า
เอ่อก็ ก็ก็ไม่เป็นไรนะยายเนาะให้ให้ไหว้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอใครจะทำอะไรก็ทำไป
ครับ
ขอว่าคืออย่ามาลื้อมาถอนกันแล้วกันอืมนั่นแหละคือฉันก็อยู่กับเขามาสามสิบกว่าปีแล้ว
อ่าครับ ครับ
หลานหลานฉันตั้งอายุสามขวบตอนนี้อายุ
ตอนนี้ยายน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดแล้วเหรอยาย
จ้ะ
โอ้ยายอายุยืนนะเนี่ย
อยู่กันมานานหลายสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หลานได้สองขวบแล้วนี่หลานมันสามสิบเจ็ดแล้วนี่
ยายตรงนี้ขึ้นกับกับตำบลอำเภออะไรครับ
อยู่ตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อนี่หมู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 ่ที่อะไรนะยาย
หมู่ที่แปด
หมู่ที่แปดนะครับ
อ่า
อ๋อนี่ยายยายตรงนี้อยู่หมู่แปดพอดี บ้านยายน้อยนี่ใครส่วนใหญ่คนรู้จักใช่ไหมยาย
โอ้ฉันเกิดที่นี่
โอ้ใช่ใช่เจ็ดสิบกว่าปีนะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้บ้านยายน้อยนะครับ
ฉันเกิดที่นี่โตที่นี่
ยายน้อยเขาไม่ห่วงนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านทางมาแวะเวียนมาจะมาสักการะบูชา
ก็เนี่ยเขาก็มาไหว้ได้
ก็ได้นะครับยายแกไม่ห่วงนะครับ
ไม่ไม่เคย ไม่เคยห่วงห้ามใครจะเคารพบูชามาได้เลยจะถวายอะไรมีอะไรมาถวายถวายได้เลย
อ่ายายยายเขาไม่ห่วงนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาไหว้หรือมาขอพรขอโชคขอลาภอะไร
ฉันไม่ไม่หวงไม่หวง ไม่หวงสิทธิ์ตรงนี้ไม่หวงสิทธิ์
ยายแกไม่ห่วงนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาสักการะบูชาหรือมาขอพรขอโชคขอลาภ
แล้วแต่ดวงของใครจะดี
ก็แล้วแต่นะครับ
อ่าแล้วแต่ ไม่ไม่ว่าไม่ว่า
ครับยายน้อยใจดีนะครับเนี่ย ใครจะไหว้ก็มาไหว้
ฉันฉันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วก็โตจะตายตรงเนี้ย
อยู่ติดริมถนนเลยนะครับบ้านยายน้อยอยู่ติดกับริมถนนนะครับอยู่หมู่แปดนะครับ ที่ยายเอาขึ้นมานี่ยายยายยายทำไงบ้างนะยายน้อย
ก็ไม่ทำอะไรจะเอาขึ้นก็จุดธูปบอกเฉยๆ
ครับ
อ่าบอกว่าแม่ไปขึ้นไปอยู่บนศาลนะลูกทำให้แล้ว
อ๋อยายก็เอาผ้าถูเช็ดให้อะไรให้
อ่าทำให้ทำให้ดีสะอาดแล้วถึงจะยกขึ้นมาให้ลูกชายยกขึ้นมาแล้วก็
ครับ โอ้
ก็มีโต๊ะรองมีหมอนรองแล้วก็เอาวางเอาแม่วางบนหมอน
ครับ
เนี่ยไปดูหมอนก็ยังอยู่น่ะยังรองอยู่น่ะใต้นั้นน่ะจะมีโต๊ะแล้วก็มีหมอนหมอนสีทองอ่ะ
โอ้ครับยาย ครับ ครับ
น่ะแล้วก็ผ้าที่ผมก็สีทอง
โอ้ครับยาย
แต่ฉันทำให้อย่างนั้นมาตลอดเลย
ครับ
ปีใหม่ทีทำให้ทีนึงแต่
อ๋อหน้าเทศกาลอย่างนี้ยายยายก็จะทำให้อะไรให้อย่างนี้
อ่าถึงถึงเวลาปีใหม่ทีจะทำให้ทุกทีอ่ะแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องเซ่นไหว้กับปีใหม่ทีเพราะว่าปกติจะไม่ได้ทำว่าตัวเองไม่สบาย
ครับ
ฉันเดินนี่ฉันเป็นเส้นเรื่องสมองตีบมาฉันนอนติดเตียงมาสามปีอ่ะ
ครับ
เนี่ยขาฉันเดินไม่ไหวนะฉันต้องใช้ไม้เท้าเนี่ย
อืมตอนนี้ยายดีขึ้นไหมยาย
ก็ก็พอเดินได้แต่ต้องใช้ไม้เท้านะเดินตัวเปล่าไปไม่ได้
โอ้ครับคือตอนที่ลอยมานี่ยืนมาอะไรอะยาย
ยืนยืนมาติด
ยืนตั้งอย่างนี้เลยยาย
ตอนตอนลอยน่ะเราไม่เห็นแต่ที่เขาติดอยู่น่ะเขายืน เขายืนเหมือนคนเกาะขั้นกระไดอ่ะ
อ๋อครับ อ๋อเหมือนกับคนยืนมาอย่างนี้เหรอยาย
อ่ายืนเหมือนยืนเกาะขั้นกระไดบ้านเราอยู่อ่ะ
อ๋อครับ
เหมือนเขาเขาอยากจะขึ้นแต่เขาขึ้นไม่ได้เราไม่เรียก
อ๋อใช่ใช่ยายเขารอให้เรียกเหรอยาย
แต่ถ้าเรา อ่า เขาไม่บอกหรอกฉันบอกอ้าวนี่แม่ตะเคียนนี่หว่าก็บอกกับลูกนี้นะ
ครับ
ก็บอกอ้าวแม่ตะเคียนมาอยู่แล้วกันเลยมาอยู่กับลูกฉันก็พูดแค่นี้
ปกติไม้ต้องนอนนะยายแต่นี่ตั้งมาอย่างนี้เลยยาย
ใช่ใช่นี่เขาตั้ง
อ๋อ
แต่ที่ระหว่างที่เขายังไม่มาถึงหน้าบ้านเรานะเขานอนหรือเขาตั้งเราไม่รู้
ครับ
แต่ที่เขามาถึงว่าเกาะกระไดบ้านเราอยู่น่ะเหมือนยืนเกาะกระไดอ่ะ
อ๋อเหมือนคนยืนเลยอ่ะยาย
อ่าเหมือนคนยืนเกาะกระไดโผล่น้ำประมาณแค่เนี้ย
อืมครับ
ทีนี้เป็นรูปหัวเรือ
ครับ
ฉันก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่แม่ตะเคียน
ใช่ใช่ยาย
ใช่ไหม ฉันก็เลยบอกว่าอ้าวแม่ขึ้นมาอยู่กับลูก
ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ
จ้าจ้า
ที่ให้ความรู้ไม่มากมากน้อยขอบคุณมากครับยายน้อยสวัสดีครับยายน้อยสวัสดีครับ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ไม่ไม่ว่าอะไรใครจะมากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภแล้วแต่ดวงใครดวงใคร
อ่าแล้วแต่นะครับยายน้อยเขา
แต่ฉันไม่เคยฉันไม่ชอบซื้อหวย
ไม่ ครับ
ฉันก็เลยไม่ซื้อไม่ชอบขอไม่ขอแต่ขอไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้
ครับ ขอบคุณครับยายน้อย ครับ
ก็เนี่ยฉันก็ฟื้นมากับพ่อแม่ตะเคียนเนี่ย
ครับ ก็จะไหว้ควบคู่กันนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามศาลนะครับศาลจะเป็นศาล พระภูมิเจ้าที่ นะครับ เป็นศาลพระภูมิ แล้วก็ศาลที่สองก็จะเป็นศาลตากระยายนะครับ แล้วศาลที่สามนี่ก็จะเป็นศาลพระแม่ตะเคียน นะครับ ศาลพระแม่ตะเคียนที่เป็นอ่าเรือนะครับ เป็นต้นไม้แม่ตะเคียนนะครับ อยู่ภายในศาล แม่ตะเคียนนะครับ เกิดหากใครสัญจรผ่านไปมาในเส้นทางนี้นะครับ ก็แวะเวียนมาสักการะบูชาได้ครับ เพราะว่ายายน้อยแกไม่ห่วงห้ามนะครับ ผมไม่ได้ให้งมงายนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่า ทาง ศาลแม่ตะเคียนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คนในย่านนี้ก็นับถือนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้นะครับ ที่มีผู้คนนับถืออยู่นะครับเฮี้ยนดุหลอนนี่ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและ นำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่น้องๆเพื่อนๆหรือไม่แนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ